สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ อยู่ที่ชัยภูมิค่ะ ตอนนี้แม่น้องแมวกำลังเล่นค่ะพี่น้องกำลังวิ่งเล่น วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเลยชูชื่ออะไรลูก มันชื่ออะไรครับ มันชื่ออะไรเนี่ยคนเนี้ย กวางทองค่ะพี่น้อง ตาใสแจ๋วเลย ตาใสแจ๋วเลยตื่นขึ้นมาน่ะ ดูดิ จะทำอะไรกัน จะทำอะไรกัน หมีทอง หมีทองน้องสุดท้องหมีทองน้องสุดท้องผลไปแล้ว อันนี้กวางทองค่ะ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ใครเอ่ยเนี่ย ดื้อ หาจิ้งจก กวางทองแล้วค่ะพี่น้อง เสือทองทำอะไรลูก ทำอะไรลูกแม่ ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง คำพันธ์ถ่ายวิดีโอแมวสวยๆมาฝากค่ะ เช้าๆอากาศแจ่มใสแมวก็สดชื่นค่ะ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งหยอกล้อกันอย่างมีความสุขค่ะ ใช่ไหมลูก กวางทอง ตื่นยังหนูตื่นยังเนี่ยกวางทอง ตาสวย ปุ๊กกระดุยไอ้ดุกกระดุยไอ้ตุ๊กกระดุยนี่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  อย่าแกล้งพี่สิอย่าแกล้งพี่สิเอาใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ยให้แม่ดูสิปิ้นท้องล่างงางนี่ อันนี้คือเจ้าอะไรเจ้าอะไรรายงานตัวที่ลูกเจ้าอะไร เจ้าทอง4,000ค่ะ ทอง4,000ลูกแม่ ทอง4,000ลูกแม่ วาย ชื่ออะไรครับผมชื่อทอง4,000ครับ ผมชื่อทอง4,000ครับขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมานอนหนุนตักแม่แล้ว <laughs> หนุนตักแม่แล้วทอง4,000ตื่นขึ้นมาหนุนตักอย่างเดียว ขี้อ้อนนะเราอ่ะ ชอบนอนหนุนตักตัวเนี้ย ทอง4,000ตัวโตแต่ก็ขี้อ้อน ไม่วิ่งเล่นกับเพื่อนนะลูก ตื่นเช้ามามานอนหนุนตักแม่เลยเหรอ น่าจะสบายอบอุ่นปลอดภัยค่ะพี่น้อง มักมานอนหนุนตักคุ้มพัน หมีทอง หมีทองกับใครกับเทาทอง หมีทองกับเทาทองทำความสะอาดขนค่ะ มันเกี้ยวอุ่นๆค่ะ หน้าหนาวนี่ แมวอุ่นกอดอุ่น ทองดำ หมีทองทำอะไรลูก ทำความสะอาดหางเหรอ หมีทองครับ อาหมีทองครับ วันนี้วันที่ 2 มกราคมพุทธศักราช 2567 ค่ะ เอ้า สวัสดีครับผม ผมชื่อหมีทองครับ เมื่อวานนี้ ออกนี่หายตัวออกจากบ้าน โอ้ยทำเป็น คุณครูพันตกอกตกใจหมด ลูกหายพี่น้อง <laughs> สุดท้ายที่แท้ก็ไปนอนอยู่ในกระโปรงรถ หมีทองครับ วันนี้หนูห้ามออกจากบ้านนะลูก ห้ามออกจากบ้านนะครับ ไปแอบดูหน้าประตูบ้าน มีใครมาลูก มีใครมา มีใครมาไหม เนี่ย ทองดำ ทองดำก็ตัวสีดำ ขาวเฉพาะหน้าท้องนิดเดียวกับปลายเท้าปลายมือนี่นะ หมีทอง หมีทองก็สีดำขาวค่ะ ตัวนี้เจ้า ทองกราวค่ะพี่น้อง ทองกราว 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 สีดำนิดเดียว สีขาวเยอะ ทองกราว อันนี้หนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่อ ทองเทาค่ะ เป็นคุณแม่แสนสวยค่ะ นี่ทองเทา คุณแม่แสนสวย คุณแม่แสนสวยทำอะไรลูก ทำความสะอาดขนแต่เช้าเลย ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติก็มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ อันนี้เจ้าอะไรเนี่ย เจ้ากวางทอง กวางทอง กวางทองตัวโตสุดในเพื่อน ในบรรดารุ่นเดียวกันค่ะ ตัวสุดเลย ไปกินหัวอาหารมาเหรอลูก วิ่งหน้าตั้งมาเลย ที่ชัยภูมิค่ะ ก็จะมีสถานที่วิ่งเยอะ วิ่งอยู่ในบ้านครูพันธุ์นี่แหละ ที่โรงเรียนก็สถานที่คับแคบหน่อยอยู่ที่แฟลต บ้านพระครู สนุกวิ่งเหรอลูก สนุกวิ่งใช่ไหมนั่นแหละค่ะ นั่งเล่น ไปแล้วไปแล้ว ชอบ วิ่งแกล้งเพื่อนว่าไงหนู ทองเทา สวัสดีค่ะ แนะนำตัวสิลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ มองอะไรไม่รู้ อันนี้มองอะไรลูกหาอะไร หาอะไรอยู่นอกบ้าน มีเพื่อนมาหาเหรอ ไม่มีนะ ไม่มีเพื่อนมาหานะ หยอกกันอีกแล้ว สองสหาย เจ้าเสือทองกับเจ้า กวางทอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ โอ้ หน้าตาน่ารัก หน้าตาน่ารักจังเลยเนี่ย ทองเทาเนี่ย หนูเป็นคุณแม่แสนสวยค่ะ นี่แหละค่ะคุณแม่แสนสวย อันนี้ก็ทองกวาว ดูคุณแม่แสนสวยทำอะไร จ๊ะเอ๋ หนูชื่อทองกวาวค่ะ คุณแม่แสนสวยมองข้างนอกแล้ว มองหาใครนะ มีใครไหมนะ อยู่หน้าประตู เดี๋ยว ไปดูน้องแมวฝนเล็บ ฝนเล็บ ฝนเล็บเหรอลูกฮะ ฝนเล็บอยู่เสื่อน้ำมันเหรอ ฝนไปเลย อันนี้เจ้าทองสี่พันค่ะ ทองสี่พันลูกแม่ เสียงใครทำอะไรไปดูสิ ไปดูสิใครทำอะไร ทองสี่พัน ทองสี่พัน วาย จะเล่นโทรศัพท์แม่แล้ว ทองสี่พันครับ อันนี้จะเสือทองวาย เล่นไม่ได้ลูกโทรศัพท์แม่เล่นไม่ได้ ผมชื่อทองกราวครับ อันนี้ก็ทองกราวค่ะ ทองสี่พัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณแม่แสนสวย เอาเดี๋ยวมา เอาปูเสื่อ ปูเสื่อ เดี๋ยวปูเสื่อให้ ปูเสื่อให้ อ้าวฝนเล็บเลย ฝนเล็บเลยฝนเล็บเลย อ่ะ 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 อ่ะนอนลง นอนลง นอนลง ดุกกระดุย ดุกกระดุย นี่ค่ะ ทองสี่พัน ขนขาว ขาวดำแต่ว่าขาวกว่าเจ้าทองกราว ทองกราวนี่ขนไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ จ๊ะเอ จะไม่กล้าอาบน้ำให้เลยเดี๋ยว น้องแมวจะหนาวจัด จ๊ะเอ๋ สุดสวย เสือทองสุดสวย อย่ากินนะลูกนะ กัดได้นะ อย่ากินนะ เสียงอะไรนะ เสียงใครเปิดน้ำ อืม อืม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  เสียงใครเปิดน้ำ ทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูสิ ใครทำอะไรกันข้างบน ขึ้นไปดูสิ เสียงใคร เสียงใครทำอะไร ขึ้นมาบนบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตกนะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มา ขึ้นมา มา ขึ้นมา ไป มาแล้ว ขึ้นมาชั้นสองแล้วพี่น้อง นี่ขาประจำเขาแหละ ดูอะไร ดูอะไร ดูอะไรครับ ดูอะไรครับ เสียงแมวมาจากไหน เสียงแมวมาจากไหนลูก ดูอะไรครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหมีทองครับ ผมชื่อหมีทอง ผมไม่ดื้อครับ อันนี้ดูอะไรตัวเนี้ย กวางทองดูอะไรลูก ดูนกเหรอ เห็นนกไหม เห็นนกไหมลูก หน้าตาน่ารักจังเลยค่ะ หยอกล้อกันอย่างมีความสุข อ้าว ดูอะไร ดูอะไร ดูอะไรข้างหน้าต่าง เห็นอะไร เห็นนกหรือเปล่า เห็นนกหรือเปล่าอยู่ข้างหน้าต่างเนี่ย เสียงนกเสียงนก จ้าเอ๋สวัสดีครับ ผมชื่อหมีทองครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งค่ะ โนนกแอบดูนกข้างหน้าต่าง น่ารักน่าชัง ดูสินะคะเนี่ย ว้ายหันหน้ามาหาแม่สิ หันหน้ามาหาแม่สิลูก อุ้ยน่ารักน่าเอ็นดูค่ะเขาดูนก นกที่มาเกาะสายไฟ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ดูสิดูสิดูสิ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> น่ารักค่ะ เอา มาดูหมดทุกคนแล้วทีนี้เอา เห็นอะไรครับ เห็นอะไรลูกเห็นอะไรเห็นอะไร ใครเห็นอะไรบ้าง ใครเห็นอะไรบ้างโอ้โห ยืนสูงเลยตัวเนี้ย เห็นอะไรมั่งอยู่ข้างหน้าต่าง เบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย5 ตัวเลยค่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้อีก2เป็น7 ตัวค่ะ เขาดูอะไรนะดูรถด้วยป่ะ ดูรถ ดูหมาน้อย ดูนก <laughs> น่าดูมากเลย สวยน่ารักค่ะพี่น้องหันหน้ามาหาแม่สิลูก หันหน้ามาหาแม่สิ โอ้น่ารักจังเลยลูกแม่ นี่ค่ะ ส่องหน้าต่างดูนก <laughs> ส่องหน้าต่างดูนกเอา ตัวที่หกตัวที่หกเอา ส่องใหญ่เลยส่องใหญ่เลย เห็นไหมลูกเห็นอะไรไหมเอาหอมแก้มกันอีก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ5 6 ตัวเลยค่ะ5 6 ตัวเลยค่ะ ไม่ขึ้นตัวเดียว โอ้น่ารักจังเลยลูกหันหน้ามาหาแม่สิโอ้ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี